และท่านบอกอีกว่าจะเพิ่มให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ตัวเลขปริมาณหรือคุณภาพครับที่สำคัญกว่า ท่านจะเร่งผลิตองค์กร ให้ครบ สี่ร้อย กว่าองค์กรก็ได้ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็ได้ ปริมาณน่ะมันสร้างกันได้ครับ แต่ขอคุณภาพได้ไหม พี่น้องคน ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง ถนนบ้านกล้วยไทรน้อย กว่าจะออกมาหาที่ร้องเรียนได้ รอรถสองแถว ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เจอ สองแถวคันใหญ่ หนึ่งชั่วโมงมาหนึ่งคัน สองแถวคันเล็ก ครึ่งชั่วโมงมาหนึ่งคัน จากบ้านกล้วยไทรน้อยกว่าจะมาตลาดบางบัวทองใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ฝากท่านด้วยนะครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมขอฝากไว้นะครับค่าทางด่วน ประเคนสัญญาสัมปทานให้บริษัทเอกชนในทุนขนาดใหญ่แทนที่จะเปิดประมูลใหม่นะครับแทนที่เราจะได้มีค่า ทางด่วนที่ถูกลงนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าไปพ่วงขยายสัมปทานออกไปให้เขาหากินไปอีกยาวเลยครับอันนี้ก็ฝากท่านไว้เดี๋ยวเรารณรงค์ประเด็นนี้ร่วมกันนะครับเรื่องสัมปทานทางด่วนผูกขาดประเคนให้นายทุนนะครับไม่เอาแล้วนะครับ เรียนท่านประธานครับผมภัณฑิล น่วมเจิมนะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตวัฒนาและเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลนะครับก็ขอชื่นชมสนับสนุนการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับของผมสั้นนิดเดียวนะครับไม่เกินห้านาทีนะครับ ทั้งในเชิงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับเรื่องการรณรงค์เชิงประเด็นเรื่องร่างกฎหมายการแก้ปัญหาความเดือดร้อนข้อร้องเรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับเรื่องแรกครับข้อเสนอนโยบายของท่านด้านมาตรการเพื่อแก้ปัญหาภัยทุจริตทางการเงินอันนี้ดีมากนะครับการเตือนภัย Facebook แฟนเพจเลียนแบบนำมาแอบอ้างร้อง หลอกลวงผู้บริโภคอันนี้ก็เราก็เจอเยอะนะครับในกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับกรณีการให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นและบริษัทเครือข่ายที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายซึ่งทำให้ประชาชนผู้ขอสินเชื่อนั้นสับสนหลงผิดและถูกเอาเปรียบอย่างมากมีการคิดดอกเบี้ยในอัตราสูง กว่าที่กำหนดกฎหมายกำหนดและมีบังคับซื้อประกันพ่วงอันนี้ผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเองโดยตรงนะครับ กรณีมิจฉาชีพใช้แอปดูดเงินจากบัญชีธนาคารโดยที่สถาบันการเงินไม่ใช่อำนาจดำเนินการตามกฎหมายท่านก็ทำ precedent case ขึ้นมาครั้งแรกแล้วนะครับที่ธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งต้องยอมจ่ายนะครับอีกมาตรการหนึ่งที่ท่านเสนอนะครับคือการหน่วงเงินคือการมีคล้ายๆกับ escrow account escrow payment มากักเงินไว้ก่อนนะก่อนที่จะในกรณีที่มีการโอนเงินในจำนวนมากอันนี้ น่าสนใจครับก็น่าที่จะศึกษาและดำเนินการต่อนะครับนโยบายเพื่อแก้ปัญหาจากอาคารสูงเรื่องผังเมืองท่านก็ขับเคลื่อนเต็มที่นะครับมีผู้เดือดร้อนจากการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ในซอยแคบนะครับท่านก็รณรงค์เรื่องนี้อย่างแข็งขันนะครับข้อเสนอแนะและผลักดันให้มีระบบและค่าโดยสารร่วมตลอดเส้นทางนะครับอันนี้ก็ขอสนับสนุนเช่นกันนะครับแต่คงเป็นประเด็นที่เราจะต้องเอ่อคุยกันยาวต่อนิดนึงนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมขอฝากไว้นะครับค่าทางด่วน ประเคนสัญญาสัมปทานให้บริษัทเอกชนในทุนขนาดใหญ่แทนที่จะเปิดประมูลใหม่นะครับแทนที่เราจะได้มีค่า ทางด่วนที่ถูกลงนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าไปพ่วงขยายสัมปทานออกไปให้เขาหากินไปอีกยาวเลยครับอันนี้ก็ฝากท่านไว้เดี๋ยวเรารณรงค์ประเด็นนี้ร่วมกันนะครับเรื่องสัมปทานทางด่วนผูกขาดประเคนให้นายทุนนะครับไม่เอาแล้วนะครับ ข้อเสนอให้บริษัทผู้บริการขนส่งสินค้าออกประกาศรับรองสิทธิ์และขั้นตอนในการเปิดบรรจุภัณฑ์สินค้าก่อนส่งมอบ cash on delivery แล้วก็จ่ายค่าสินค้าขยายเวลาในการถือเงินก่อนโอนให้เจ้าของสินค้านะครับการแสดงข้อความบนกล่องหรือซองเอกสารพัสดุแจ้งเงื่อนไขระยะเวลาในการถือเงินรับประกันอันนี้ก็ดีนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านรณรงค์แข็งขันนะครับเราก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับคือคัดค้านการควบรวมกิจการของบริษัท True Corporation และ ดี แท็ก รวมถึง เอ เอส กับ สาม บี บี ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับควบรวมเป็นยังไงครับผลกระทบต่อค่าบริการครับมัน common sense มันเห็นได้ง่ายอยู่แล้วครับท่านก็พยายามรณรงค์เดี๋ยวผมก็จะเรียกเข้ามาในกรรมาธิการอีกทีหนึ่งสอบถามว่ามันเป็นยังไงครับ track ซิปีหนึ่งสองปีที่ผ่านไปแล้วมันดีจริงหรือการควบรวมของคุณน่ะนะครับ ประเด็นมาตรฐานมาตรการการรับซื้อไฟ Solar Rooftop Net Metering อย่างเป็นธรรมนะครับอันนี้ก็ผูกกับเรื่องของค่าไฟด้วยทำไมเราจะขายคืนในราคาที่เราซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ กรณีสำนักการบินพลเรือนไม่แจ้งผลตรวจสอบเรื่องสายการบินยกเลิกและเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินอันนี้ก็มีข้อร้องเรียนเข้ามาเหมือนกันเราก็เคยเรียกสำนักการบินพลเรือนและก็สายการบินเข้ามาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการนะครับมีกรณีราคาบัตรคอนเสิร์ตท่านก็ จับจับทุกประเด็นเลยครับดีมากนะครับการช่วยเหลือผู้บริโภคในกรณีการซื้ออสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดที่อยู่อาศัยและบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ไม่ส่งมอบสาธารณูปโภคส่วนกลางตามที่ได้ขออนุญาตจัดสรรและโฆษณาไว้นะครับข้อร้องเรียนนี้ก็เยอะมากนะครับก็ขอบคุณทางสภาองค์กรบริโภคที่เป็นตัวแทนผู้บริโภคช่วยกันร้องเรียนนะครับเพราะว่าผู้บริโภคตัวเล็กก็บางทีไปสู้กับบริษัทกลุ่มทุนขนาดใหญ่ก็ไม่ไหวนะครับ สุดท้ายนะครับร่างพรบความรับผิดเพื่อชำรุดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการกำหนดความรับผิดชอบผู้ประกอบธุรกิจต่อความชำรุดบกพร่องสินค้านะครับประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์และจักรยานยนต์ที่เป็นสินค้าใหม่อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ล่าสุดเราก็เรียกผู้ผลิตผู้ผลิตรถยนต์ อี วี เข้ามานะครับมีปัญหาเยอะ น่ากลัวมากนะครับต้องรีบผลักดันเดี๋ยวผมก็จะช่วยผลักดันเรื่องเลมอนลอต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนและการช่วยเหลือประชาชนของสภาองค์กรผู้บริโภคขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ เกียรติคุณต้นยางครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเจ็ดอำเภอไทรน้อยอำเภอบางบัวทองพรรคก้าวไกล ดีใจนะครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเพื่อนมาเจอกันปีละหนคนกันเอง เราเจอกันล่าสุดก็เมื่อสิบหกสิงหาปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะขวบปีแล้วที่เรามาเจอกันอีกนะครับ ผมก็ขออนุญาตอภิปรายในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรถ้าปีที่แล้ว digital footprint กลับไป ก็จำได้ว่าผมมีอยู่สามประเด็นที่ฝากท่านไว้คือหนึ่ง เรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นปีที่แล้วท่านบอกว่าธนาคารมากกว่าสินค้าทั่วไป แต่ปีนี้สินค้าทั่วไปมากกว่าธนาคารแล้วอย่างที่ผมเคยอภิปรายไว้ สองก็คือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น ปริมาณที่เกิดขึ้น ยุติเรื่องได้มากน้อยขนาดไหน ดีใจครับสามขวบปีนี้เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ผมดีใจ ดีใจแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี แต่มีอีกนิดนึงที่ยังแอบเสียใจเล็กๆก็คือ รายงานที่ท่านเขียนมาทั้งหมดเนี่ยดีหมดเลย กระทั่งหน้าแรกเนี่ย เห็นชื่อองค์กรคงยาวเกินไปมั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคท่านบอกเรียกสั้นๆก็ได้สภาผู้บริโภค อ่ะงั้นผมก็ได้ผมก็เรียกสภาผู้บริโภคก็ได้นะครับ เรื่องที่เป็นผลงานที่ท่านภูมิใจ เสนอมาสามเรื่อง ดีครับ เพราะอะไรที่เราไปตามตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆจะเห็นเลย สินเชื่อเงินด่วนสินเชื่อนู่นนี่นั่นแต่เราไม่รู้เลยนะครับว่าเราถูกเอาเปรียบ ท่านคือตัวแทนของประชาชน ประชาชนที่เขาหมดหนทางที่จะไปพึ่งหมวกกันน็อก ก็จะกลัวว่าจะถูกทวงหนี้อย่างไม่เป็นธรรม จะไปกู้นอกระบบ ก็กลัวว่าจะถูกทวงหนี้ไม่เป็นธรรม อุตส่าห์เข้าไปในระบบ ก็ยังเป็นไม่เป็นธรรมอีกแต่ท่านมองเห็นไปช่วยพี่น้องประชาชนคนตาดำๆที่เขาไม่สามารถเข้าไปหาธนาคารได้เอง ก็ต้องไปหาสินเชื่อรายย่อยอย่างเงี้ย อันเนี้ย ผมขอขอบคุณมากๆที่ช่วยพี่น้องประชาชนคนตาดำๆโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีของผม ปีที่แล้วมีประชากรอยู่หนึ่งล้านสองแสนกว่าคน ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชากรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นหนึ่งล้านสามแสนกว่าคน ไม่รวมประชากรที่จรนะครับอีกเจ็ดแสนกว่าคน เบ็ดเสร็จแล้ววันวันหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตในจังหวัดนนทบุรีกว่าสองล้านคนนะครับ แต่ทำไมนนทบุรีของผมไม่ปรากฏในแผนที่ของท่านเลย ทำไมนนทบุรีของผม ประชากรทั้งสองล้านคน ไม่มีแผนที่ของท่านเลย อยู่ที่หน้าสามสิบเก้า มีหมดทุกจังหวัด ทุกเขตทุกภาค แต่ทำไมนนทบุรีของผมไม่มี ไม่ใช่ว่าผมดูไม่ละเอียด พับแล้วพับอีกพับอีกพับแล้วหน้าไหนบ้างล่ะที่ไม่อ่าน ไม่ต้องบอกว่าหน้าสุดท้ายเลขอะไร ผมรับประกันว่าผมอ่านทุกหน้าดูก็ได้ผมพับมาละเอียดทุกหน้า มาเจอหน้าสุดท้าย เหมือนรุ่นพี่ผมบอกว่าให้ดูหน้าสุดท้ายแล้วบอกเลยจะรู้ว่าเราอ่านทุกหน้าไม่จำเป็นครับ ไม่ไม่เชื่อหันหันหันมาดูอีกต่างหาก มีครับนนทบุรีของผมมีครับมีอยู่หน้าสุดท้าย นะฮะอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนา ผมเข้าใจความมุ่งมั่นของท่านนะครับที่จะเพิ่มปริมาณองค์กรของท่านให้ครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ ปีที่แล้วมีแค่สิบสี่หน่วย รายงานเล่มนี้ปีหกหกบอกมีสิบห้าเมื่อกี้ท่านขึ้นจอบอกสิบแปดโอ้โหดีใจ ตัวเลขก้าวกระโดดมากเลย แล้วท่านบอกอีกว่าจะเพิ่มให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ตัวเลขปริมาณหรือคุณภาพครับที่สำคัญกว่า ท่านจะเร่งผลิตองค์กร ให้ครบ สี่ร้อยกว่าองค์กรก็ได้ ครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็ได้ ปริมาณน่ะมันสร้างกันได้ครับแต่ขอคุณภาพได้ไหม พี่น้องคน ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทองถนนบ้านกล้วยไทรน้อยกว่าจะออกมาหาที่ร้องเรียนได้ รอรถสองแถวครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เจอ สองแถวคันใหญ่หนึ่งชั่วโมงมาหนึ่งคัน สองแถวคันเล็กครึ่งชั่วโมงมาหนึ่งคัน จากบ้านกล้วยไทรน้อยกว่าจะมาตลาดบางบัวทองใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ฝากท่านด้วยนะครับเห็นเมื่อกี้ท่านบอกไว้แล้ว ห้าร้อยเมตรออกมาเจอป้ายรถเมล์ สิบห้านาทีต้องได้ขึ้นรถโดยสาร สิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ท่านบอกว่า รถไฟฟ้า นนทบุรีของผมก็มีทั้งสองสีนะครับ สีม่วงเจ้าเดิมสีชมพูเจ้าใหม่ ฝากค่าโดยสารด้วยนะครับ ดูให้นนทบุรีด้วยนะครับคนนนทบุรีไม่ใช่คนรวยทุกคนนะครับทุกคนยังต้องอาศัยรถไฟฟ้าอยู่นะครับ สิ่งที่น่าฝากไว้กับท่านด้วยความรักจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในรายงานปีหกเจ็ดปีหน้า เล่มดี แต่ขอคุณภาพให้พี่น้องประชาชนคนนนทบุรีของผม สามารถรู้ได้ว่าเวลาเขามีปัญหาเรื่องบริโภค เรื่องที่เขาซื้อของไม่ตรงปก เรื่องที่เขาเสียหายจากการที่เป็นผู้บริโภค เป็นคนที่ใช้สินค้าเขาจะได้รู้ว่าออกจากบ้านเนี่ยเขาจะไปหาใคร ไปหาท่านในที่ไหน จะไปจตุจักรลาดพร้าวจะไปอยุธยาจะไปนครปฐม คนนนทบุรีจะต้องไปไหน มีอยู่บางรักพัฒนาบอกหน่อยได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน เขาจะได้ไปกันถูกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกมีแล้วแต่ไม่รู้จะไปหาที่ร้องทุกข์ตรงไหนฝากอีกเรื่องเดียวนะครับถ้าท่านมีได้ครบผมบอกว่าปีหน้าผมไม่ลุกขึ้นพูดแล้ว ผมจะขอพูดเป็นปีสุดท้ายถ้าท่านทำได้ให้นนทบุรีของผมมีที่รับร้องทุกข์เหมือนจังหวัดอื่นๆเขาสมุทรปราการนครปฐมอยุธยาในใกล้ๆเนี่ยมีศูนย์ด้วยนะครับมีอยู่ในแผนที่ของท่านเลยนะฮะผมเปิดเห็นแล้วน้ำตาแทบร่วงนนทบุรีไม่มีในแผนที่นะครับเป็นไปได้ปีหน้าใส่นนทบุรีให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ